สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Warzone Mobile เอ้ยไม่ใช่ครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมารีวิวพัดลมระบายความร้อนที่ผมใช้ตอนที่ผมเล่นเกม Warzone Mobile นะครับผม แล้วก็จะมาบอกเพื่อนๆด้วยนะ ว่าเราควรจะใช้พัดลมระบายความร้อนในการเล่นเกม Warzone หรือว่าเกม เราจะมาใช้พัดลมระบายความร้อนในการเล่นเกม Warzone นี้ดีหรือไม่นะครับผม ก็ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคน ก็พัดลมที่ผมใช้นะครับทุกคนก็จะเป็นตัวที่ผมถือในตอนนี้นะ ก็คือตัว Red Magic 5 Pro นั่นเองนะครับผม ก็เป็นพัดลมระบายความร้อนที่ดีมากๆ แล้วก็สวยมากๆครับทุกคน ผมแนะนำเลยนะสำหรับใครที่อยากได้พัดลมระบายความร้อนจบๆเนี่ย ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับผม ถ้าถามว่าทำไมผมถึงใช้พัดลมระบายความร้อนนะครับทุกคน ก็เพราะว่าตอนที่ผมเล่นเกม Warzone Mobile ครั้งแรกเนี่ย บอกเลยว่าแค่โหลดหน้าเข้าเกมทุกคน บอกเลยว่าร้อนโคตรๆร้อนแบบร้อนแบบร้อนมากอะทุกคน ร้อนจะเหมือนเครื่องจะระเบิดอะแล้วผมโหลดตอนกลางคืนด้วยนะ คือตอนที่ผมโหลดเนี่ยผมไม่ได้เปิดแอร์นะครับทุกคน คือมันร้อนแบบร้อนมากๆอะนะเวลาโหลดเนี่ย คือผมต้องเล่นไปด้วยแล้วก็อัดคลิปไปด้วยนะผมแล้วก็ชาร์จไปด้วยทุกคน คือแบบมันมีทุกอย่างเนี่ยมันทำให้เครื่องเนี่ยมันร้อนขึ้นมากๆนะ ผมก็เลยจำเป็นต้องซื้อพัดลมระบายความร้อนมานั่นเองนะครับผม ก็ก่อนหน้านี้นะครับทุกคนที่ผมเคยใช้นะ ก็จะเป็นตัวของ Buwa X106 นะครับผม ก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อนเหมือนกันนะครับผม แต่ราคามันอาจจะไม่แพงมากนะ ถามว่ามันเย็นไหมนะครับทุกคนบอกเลยว่าเย็นมากๆเลยนะ เย็นแบบไอน้ำขึ้นนะทุกคน คือแบบแปะโทรศัพท์ไปเนี่ยข้างหลังเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยนะครับผม เวลาผมเล่นเนี่ยผมก็จะอ่านตอนเช้านะครับทุกคน ทุกคนก็รู้ดีนะครับผมว่าอากาศตอนเช้าของเมืองไทยเนี่ยมันร้อนมากๆครับทุกคน ร้อนจนแบบพัดลมระบายความร้อนที่ผมใช้เนี่ยมันเอาไม่อยู่ครับทุกคน คือเล่นไปสักพักเนี่ยมันก็เล่นได้นะ พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันเริ่มร้อนแล้วนะครับผม มันก็เลยกระตุกนะ ผมก็เลยจำเป็นต้องซื้อตัวนี้มาใช้นั่นเองนะผม ก็คือตัว Red Magic 5 Pro นั่นเองนะครับผม ถามว่าตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยมันดีขนาดไหนนะทุกคน มันดีแบบว่าเย็นมากๆเลยนะ เย็นแบบไอน้ำเกาะ แล้วก็โทรศัพท์ของผมเนี่ยเย็นแบบทั้งข้างหลังเนี่ยเย็นหมดเลยนะทุกคน คือแบบเย็นเจี๊ยบอะแล้วเวลาผมเล่นเนี่ยผมไม่ได้เปิดแอร์ด้วยนะ คือผมเปิดแค่พัดลมระบายความร้อนเนี่ยมันยังเย็นเลยนะครับทุกคน ไม่ต้องพูดถึงครับ เวลาเปิดแอร์เนี่ยเย็นแบบทั้งมือทั้งโทรศัพท์ทุกคนบอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบนะครับผม ประมาณนี้ครับทุกคน ผมอาจจะไม่ได้รีวิวอะไรมากนะทุกคน เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีคนรีวิวไปแล้วนะ ก็ใครอยากดูรีวิวนะครับผมก็เข้าไปดูกันได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆกันดีกว่านะครับว่าเราควรจะมีพัดลมระบายความร้อนดีไหมหรือว่าเราไม่จำเป็นต้องมีนะครับผมสำหรับใครนะทุกคนที่เคยเล่นแล้วมันลื่นนะครับผม แล้วพอเล่นไปสักพักเนี่ยมันกระตุกเพราะว่าเครื่องร้อนเนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อพัดลมระบายความร้อนมาช่วยเลยนะครับทุกคน เพราะว่ามันช่วยได้จริงๆนะครับผม มันลดอุณหภูมิได้เยอะจริงๆนะ แต่ถ้าสำหรับใครเนี่ยที่เล่นแล้วกระตุกเนี่ย แล้วอยากให้เกมมันลื่นเนี่ย แล้วซื้อพัดลมระบายความร้อนมาช่วยเนี่ย มันไม่ช่วยนะครับทุกคน เพราะว่าโทรศัพท์เรามันไม่ไหวอยู่แล้วนะ แต่ถ้าโทรศัพท์เราไหวเนี่ย แล้วพอเล่นไปสักพักเนี่ยมันแหลกเนี่ย มันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับผม คือถามว่าพัดลมระบายความร้อนเนี่ยมันจำเป็นกับทุกคนไหมนะ ก็จำเป็นสำหรับบางคนนะสำหรับคนที่เล่นจริงจังนะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่แบบเล่นแบบติดต่อกันหลายชั่วโมงนะครับผม คือมันช่วยได้เยอะมากๆเลยนะสำหรับพัดลมระบายความร้อนนะผมก็แนะนำให้เพื่อนๆมีนะสำหรับใครที่เล่นแบบจริงจังหรือว่าเล่นแบบหลายชั่วโมงนะครับผม หรือว่าสำหรับใครที่แบบหงุดหงิดที่แบบเล่นแล้วกระตุกนะเวลาเล่นแบบปกติมันก็ไม่กระตุกนะพอเล่นไปสักพักเนี่ยมันกระตุกเนี่ยผมก็แนะนำให้ซื้อพัดลมระบายความร้อนเองนะครับผมประมาณนี้ครับทุกคนมันอาจจะไม่มีรีวิวอะไรมากนะทุกคนเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีคนรีวิวไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาใช้งานให้ดูนะครับว่าพัดลมระบายความร้อนที่ผมใช้เนี่ยผมใช้ยังไงนะ ก็ตัวที่ผมใช้ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว MagSafe นั่นเองนะก็คือจะมีแม่เหล็กอยู่ข้างหลังนะครับผมก็โทรศัพท์ใครที่มีแม่เหล็กอยู่ข้างหลังนะที่สามารถชาร์จแบบไร้สายได้เนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมต้องถอดเคสก่อนนะ โอเคครับเราถอดเคสไปนะครับผม มันจะมีแม่เหล็กใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็สามารถแปะได้เลยนะครับผมมันก็จะดูดปุ๊บ เห็นไหมดูดเจี๊ยบเลยนะครับผมแล้วก็เนียบแน่นเลยนะ คืออยู่แน่นอนนะทุกคน เพราะว่าพัดลมมันไม่ได้หนักมากนะครับผมเนี่ยอยู่แน่นอนนะครับผมเห็นไหม แน่นเกินครับทุกคนแค่แปะแค่นี้นะครับผมมันก็ใช้ได้แล้วนะแล้วก็เอาสายชาร์จมาใช้นั่นเองนะก็ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น36วัตต์นะสำหรับ Red Magic นะครับผมผมก็จะแนะนำหัวชาร์จที่มันวัตต์เกินกว่า36วัตต์หรือว่าวัตต์เกินกับตัวพัดลมระบายความร้อนที่เราใช้นะครับผมมันจะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับทุกคนก็ผมก็จะใช้เป็น45วัตต์นะ แล้วเราก็เสียบไปเลยครับผมนี่ครับก็หัวชาร์จที่ผมใช้นะครับทุกคนก็จะเป็นของ Orsen นะก็จะเป็นตัวนี้เลยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม นี่ตัวนี้นะครับ ไฟชาร์จหัวชาร์จที่ผมใช้นะผมก็จะเป็นตัวนี้นะก็จะเป็น45วัตต์นั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้มันกิน36วัตต์ยังไงก็พออยู่แล้วนะทุกคน แล้วก็เสียบไปได้เลยครับผม โอเคครับพอเราเสียบปุ๊บนะครับผมแล้วเราก็เปิดสวิตช์ได้เลยนะ เดี๋ยวผมปรับท่าใหม่ก่อนนะผมถือผิดทางเอาทางนี้ครับทุกคน โอเคครับทางนี้นะแล้วก็เปิดสวิตช์ครับ ปุ๊บ เรียบร้อยครับแค่นี้มันก็จะทำงานได้แล้วทุกคนเห็นไหมตอนนี้พัดลมก็ได้ทำงานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเห็นไหมมันหมุนแล้วแล้วไฟก็จะทำงานผมก็จะมีเสียงนิดหนึ่งนะผมจะให้ฟังเสียง เสียงก็จะไม่ดังมากนะครับผม นี่แบบนี้เลยนะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมสำหรับตัว Red Magic ที่ผมใช้นะ คือตัวที่ผมใช้ตัวนี้ถามว่ามันเย็นขนาดไหนแล้วผมมันเย็นแบบเย็นมากเลยนะแต่ที่ผมดูรีวิวมาเนี่ยเห็นเขาบอกว่าตัวนี้มันเย็นก็จริงนะแต่คือมันไม่เย็นแบบว่าขึ้นเป็นเกล็ดน้ำแข็งอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ตัวอื่นเนี่ยที่ราคาถูกกว่านี้เห็นเขาบอกว่ามีน้ำแข็งขึ้นเลยนะแต่ตัวนี้มันน้ำแข็งไม่ขึ้นนะครับทุกคนไม่รู้เป็นว่าเป็นเพราะอะไรนะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบมากนะเพราะว่าไฟมันสวยมากๆเลยนะทุกคนดูมันสวยมากๆเลยนะมีทั้งเห็น body ทั้งอะไรนะครับผมโคตรสวยเลยทุกคนผมชอบมากๆนะผมก็เลยซื้อตัวนี้มานั่นเองนะครับทุกคนบอกเลยว่าซื้อมาตัวนี้คือจบนะครับผมเดี๋ยวผมจะ เข้าไปในเกมให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า เข้าแล้วเป็นยังไงนะ ผมใช้นะครับผม มาครับ กล้องมันอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะครับทุกคนเพราะผมใช้มือถือลองมาถ่ายวิดีโอนะ ภาพมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคนก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมเพราะว่าเครื่องรางผมต้องเล่นให้เพื่อนๆดูไง นะครับผมเวลาผมใช้ก็จะเป็นอย่างนี้นะก็จะติดข้างหลังอย่างนี้นะผมสายใช้ก็จะลงมาข้างล่างอย่างนี้ มันก็ไม่เกะกะนะทุกคน ไม่ว่าพัดลมระบายความร้อนตัวไหนเนี่ยสายชาร์จก็จะออกมาจากข้างล่างนี้หมดเลยนะครับผมครับเวลาผมเล่นผมก็จับอย่างนี้นะ จับงี้แล้วก็เล่นนะครับผม ถามว่ามันหนักขนาดไหนนะครับทุกคนสำหรับพัดลมระบายความร้อนเนี่ยมันไม่หนักมากนะมันแล้วแต่พัดลมระบายความร้อนที่เราใช้ด้วยนะครับผมว่ามันหนักขนาดไหนนะส่วนตัวเนี่ยมันไม่ค่อยหนักมากนะครับผมสำหรับตัวนี้นะแรกๆมันอาจจะหนักนิดหนึ่งนะทุกคนแต่พอเล่นไปสักพักเนี่ยเราจะชินนั่นเองนะ นี่ครับผมจะเข้าเป็นโหมดฝึกซ้อมให้ดูแล้วกันนะ นี่ครับ แบบนี้เลย เวลาใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่มี MagSafe นะครับทุกคนแต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่มี MagSafe เนี่ย แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ไม่มี MagSafe นะครับผมมันก็จะมีขาจับมาให้เราใช้ได้นะก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมสำหรับตัวที่ผมใช้นะถ้าเป็นตัวอื่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมแต่ก็จะเป็นขาจับเหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับแต่ตัวผมก็จะเป็นแบบนี้นะมันจะให้เสียบเข้าไปนะผมจะได้ให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับผมว่าเวลาผมเล่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมมันเกะกะไหมมันหนักขนาดมันหนักไหมนะผมมันอะไรไหมนะเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับผม มาครับทุกคนเราอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ ถามว่ามันหนักไหมทุกคนมันก็ไม่หนักมากนะมันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ แต่ถามว่าเย็นไหมเนี่ยคือแบบ เย็นไหมขอบจอเนี่ยเย็นหมดเลยครับทุกคนเย็นเย็นเย็น เย็นเจี๊ยบอะทุกคน ปืนผมมา ขอลดนี้แล้วกัน เอาจริงมันไม่ได้หนักมากนะทุกคน ผมว่ามันมีอ่ะดีกว่าไม่มีนะครับผมสำหรับใครที่เล่นแล้วแบบหงุดหงิดเวลาเครื่องร้อนอะไรเงี้ย สำหรับผมเนี่ยมันลื่นนะครับผมแต่พอเล่นไปนานๆเนี่ยมันร้อนมันก็เลยกระตุกนะครับผม มันทำให้เราแบบหงุดหงิดได้นะ ส่วนตัวผมแบบลื่นๆเลยทุกคนแล้วมีพัดลมระบายความร้อนเนี่ยช่วยให้เครื่องมันไม่ร้อนเนี่ยมันทำให้เราเล่น ได้สนุกมากขึ้นนะครับผม แล้วแบบเครื่องไม่ร้อนเลยทุกคนดีมากนะ เย็นเจี๊ยบอะ แต่ถ้าสำหรับใครที่เล่นแล้วกระตุกอยู่แล้วนะครับผมแล้วอยากให้พัดลมระบายความร้อนเนี่ยมันช่วยให้มันลื่นเนี่ย มันก็อาจจะไม่มีผลนะครับผม มันเหมาะกับสำหรับคนที่เล่นลื่นๆนะครับผมแล้วก็มันร้อนแล้วมันก็เลยกระตุกนะ ตอนนี้ครับผม ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยถนัดหน่อยนะครับทุกคน คือผมต้องแบบเอาขึ้นผมต้องเอาขึ้นจอด้วยนะครับก็เวลาเล่นเนี่ยก็เลยไม่ค่อยถนัดนะ ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ผมอาจจะไม่ได้รีวิวอะไรมากนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีคนรีวิวตัวนี้ไปแล้วนะ ก็ผมก็ดูรีวิวมาแล้วก็มาซื้อใช้นะผมชอบมากๆนะสำหรับตัวพัดลมระบายความร้อนตัวนี้นะครับผม ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าพัดลมระบายความร้อนที่ผมใช้เนี่ยผมใช้ตัวอะไรนะครับผม แล้วก็เราควรจะใช้พัดลมระบายความร้อนในเกมนี้ดีไหมนะครับผม ก็อย่างแรกนะครับทุกคนก็คือตัวที่ผมใช้ก็จะเป็นก็คือตัว Red Magic 5 Pro นั่นเองนะครับทุกคน สามารถปรับไฟผ่านแอปได้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ปรับความเร็วรอบพัดลมได้ด้วยนะ บอกเลยว่าดีมากๆนะครับผม ข้อ2นะครับทุกคนก็คือเราควรจะซื้อพัดลมระบายความร้อนมาใช้ดีไหมนะ ผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆซื้อมาใช้นะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่ามันใช้แล้วมันจะทำให้เกมมันเล่นลื่นขึ้นนะครับผม เพราะว่ามันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะสำหรับใครที่เล่นแล้วลื่นนะครับทุกคนแล้วมันร้อนแล้วมันก็เลยกระตุกนะ ผมก็จะแนะนำให้ซื้อนะครับผม แต่ถามว่าต้องซื้อตัวราคาหลักพันแบบผมไหมก็ไม่จำเป็นนะครับผม ผมก็แนะนำให้ลองซื้อตัวราคาหลักร้อยก็ได้นะทุกคน ลองเอามาใช้ก่อนนะครับผม ถ้ามันดีเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องซื้อตัวเท่าผมก็ได้นะ แต่ถ้าเวลาใช้เนี่ยมันดีก็จริงนะ แต่มันยังแหลกอยู่นะครับผม มันอาจจะแบบมีแหลกบ้างอะไรเงี้ย ก็ลองซื้อตัวราคาหลักพันดูนะครับผม อาจจะเป็นตัวแบบผมก็ได้ หรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะผม ตัวที่ผมแนะนำแล้วก็ตัวที่ผมแนะนำสำหรับตัวราคาไม่แพงนะครับผม ก็ตัวที่ผมแนะนำสำหรับตัวราคาแพงนะ ก็ลองไปเลือกกันได้นะครับผม ผมก็แนะนำให้ใช้ดีกว่านะครับทุกคน เราจะได้เล่นเกมนี้อย่างมีความสุขครับทุกคนสำหรับเกม Warzone Mobile ครับทุกคน ประมาณนี้นะครับผม ก็ใครอยากเติมเกม Warzone Mobile นะครับผม ผมก็แนะนำร้านนี้นะก็คือร้าน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดสุดคุ้ม โดนใจ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman X อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะคะว่าจะเติมเกมอื่นๆ ผ่านเว็บไซต์ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับเลย เหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ด้วย พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกม 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมง่าย เติมเข้าไว ต้อง Richman Shop
เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับผม ก็ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นจอยให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากนะ แล้วโคตรโกงครับทุกคนจอย บอกเลยว่าโกงมากๆนะ ผมแนะนำเลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากเล่นจอยนะผมก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะผมสำหรับคลิปหน้านะ ประมาณนี้ครับทุกคน เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ